Preparing for an X-ray or C T scan. สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ English Daily Dose Podcast ภาษาอังกฤษง่ายๆสำหรับพยาบาล และเจ้าหน้าที่สาธารณสุขไทยค่ะ ใช้แค่วันละ ห้า นาทีนะคะ ฝึกพูดได้จริง ใช้ได้ในงานค่ะ วันนี้เป็นหัวข้อที่ สิบห้า นะคะ Preparing for an X-ray or C T scan นะคะ เป็นการเตรียมตัวสำหรับการตรวจ X-ray หรือ ซี ที Scan นะคะ เวลาคนไข้ต้องไปเอ็กซเรย์เนี่ย เราควรอธิบายให้เขาเข้าใจในสิ่งที่ต้องทำนะคะ เช่นต้องถอดโลหะออกนะ ต้องงดอาหาร ห้ามขยับ แล้วก็ใช้เวลานานเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ภาษาอังกฤษที่เราใช้บ่อยนะคะ อันที่หนึ่งคือนะคะ เราก็จะบอกเขาว่าเขาเนี่ยจะเป็นต้องตรวจเอ็กซเรย์หรือว่าจะเป็นต้องตรวจ ซี ที Scan นะคะ ก็ต้องเลือกนะคะว่าเราจะพูดว่าอะไรจะตรวจเอ็กซเรย์หรือตรวจ ซี ที Scan นะคะ ถ้าตรวจเอ็กซเรย์ก็พูดว่า you need to have an X-ray นะคะ ถ้า ซี ที Scan ก็ต้องพูดว่า you need to have a C T scan นะคะ ต่อไปนะคะจะบอกว่าถอดโลหะหรือว่าเครื่องประดับ หรือว่าเข็มขัดหรือเหรียญนะคะ ต้องพูดว่า please remove any metal items like jewelry, belt or coins นะคะ ต่อไปนะคะก็คือว่าคุณอาจจะต้องเปลี่ยนใส่ชุดของโรงพยาบาลนะคะ ก็ต้องพูดว่า you may need to change into a hospital gown อันที่สี่นะคะ กรุณานอนนิ่งๆ แล้วก็อย่าขยับระหว่างการตรวจ ก็ต้องพูดว่า please lie still and don't move during the scan ต่อไปนะคะ การตรวจจะใช้เวลาประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ ต้องพูดว่า the scan will take about ten to fifteen minutes นะคะ ทีนี้เราก็จะบอกว่าถ้าเขาตรวจ ซี ที ใช่ไหมคะ ก็คือว่าเขาจะต้องงดอาหารล่วงหน้าอย่างน้อย สี่ถึงหก ชั่วโมงนะคะ ก็ต้องพูดว่า for C T scan please do not eat for four to six hours before the test. ต่อไปเป็นบทสนทนานะคะ Hello, you'll need to have a chest X-ray today.
Okay, do I need to prepare anything?
Yes, please remove any metal items such as earrings, necklace, belt, or coins.
Should I take off my clothes?
You can wear a hospital gown.
We'll provide it for you.
All right. How long will it take?
The X-ray itself only takes a few minutes, but please lie still and don't move during the scan.
Okay. Can I eat before the test?
For X-ray, yes, you can eat, but for C T scan, you may uh, we may ask you to fast for four to six hours.
Understood. Thank you.
You're welcome. Let me know if you have any questions. ต่อไปเป็นคำศัพท์นะคะ X-ray กับ ซี ที Scan นี่เรารู้อยู่แล้วนะคะ มันคือตรงตัวเลย Remove ก็คือการถอด Metal items นะคะ ก็คือสิ่งของที่เป็นโลหะ Hospital gown คือชุดผู้ป่วยนะคะ Lie still คือนอนนิ่งๆ Fast ก็คืองดอาหาร Scan นะคะ คือการตรวจด้วยเครื่องเนี่ย A few minutes คือแค่ไม่กี่นาทีเองนะคะ ต่อไปมาฝึกพูดนะคะ พูดตามเลยนะคะ ประโยค You need to have an X-ray ก็คือคุณต้องตรวจ X-ray นะคะ Please remove any metal items like jewelry, belt or coins นะคะ ต้องถอดอุปกรณ์ที่เป็นโลหะนะคะ เครื่องประดับ You may need to change into a hospital gown คุณต้องเปลี่ยนเป็นชุดโรงพยาบาลนะคะ Uh, please lie still and don't move during the scan ต้องนอนนิ่งๆนะคะ อย่าขยับ The scan will take about ten to fifteen minutes นะคะ การตรวจใช้เวลาประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีค่ะ For C T scan, please do not eat for four to six hours before the test. ตรวจ ซี ที ต้องงดอาหารล่วงหน้า สี่ถึงหก ชั่วโมงนะคะ อ้าว เป็นยังไงคะ นี่คือโดสที่ สิบห้า Preparing for an X-ray or C T scan จำไว้นะคะ การอธิบายอย่างชัดเจนจะช่วยให้ผู้ป่วยรู้สึกปลอดภัย แล้วก็ให้ความร่วมมือมากขึ้นค่ะ พูดง่ายนะคะ ฝึกได้ทุกวันนะคะ พยาบาลไทยพูดอังกฤษได้แน่นอนค่ะ เรียนรู้ไปด้วยกัน ขอบคุณมากเลยนะคะ Thank you. Take care and bye bye.